วายดีเนาะมีมาสซอนมีทีเครื่องสาสลาเนาะเขาไปเครื่องสาสลาวเมือ่อขอมา,ข,ามมนะขอขามอมมีเนาะเขามาสอยอยู่พิซซิตโตเนาะเขาไปคุณฮะโปรแกรมตัวนี้เนาะ ตัวรางเินี่เนาะขีเข้าไปรถเนาะก็ติดตังเนาะสาดเรื่องเนาะเน็ตบุติประเดี๋ยว ่ติ๊กต่างสำเร็จเราติ๊กออกไปเปิดเลยเนาะเปิดขึ้นมาหน้าตาเปนี้เนาะเลือกปอนข้อมูลเนาะอ่าเปก็เลือดกนมีโปรแกรมไปเหาโหลดมาเลยไปเซ็ตซิ้นเข้าไปเพิ่มภาษานเนาะเพิ่มเป็นพิมพ์เปลี่ยนภาษาเปลือยมาเลยนเนาะไปเซ็ตซิ้น,นวันนี้เราลองบอคุณบ้างเนาะว่ามันจะมนี้บอเนาะเปลี่ยนภาษาบ้างเอีมีแล้วเนาะ เกี่ยวกัพนการพ่มสาลาทางไหมนาะจบตันนี้นะคลิปนีนี้